อ่ะเข้าสู่แผนที่มิรามากันบ้างครับผมในเกมการแข่งขันเกมที่ห้าครับในสัปดาห์ที่สองวันแรกนะครับผม
ครับผม โอ้โหบินจากบนนะ
ปิด มาจากบนโอ้โหบนขวา
อุ้ย
ไปจบที่ทางด้านซ้ายของลาดิเลล่านะครับผม
ถูกต้องครับ โอ้โหอิมพาล่าเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเปิดตัวพอดิโซ่ไม่ได้พูดถึงนะครับ
ครับ อืม มาฮะ กระจายโซนกันไปนะครับเดี๋ยวมารอดูกันในเกมนี้ครับผมสลับ timing กันบ้างนะเปลี่ยนมาเป็นมิรามา
อ่า แหมบินจากช้าอยู่แล้วเป็นช้ากว่าเดิม
<laughs> ถูกต้องนะครับผม
นะครับผม
มิรามานี่คือของจริงนะพื้นที่เล่นมันดูเยอะกว่าเพราะว่าด้วยความที่มีเนินต่างๆเล่นด้วยนะครับ
ต้องครับเอาจริงเนี่ย map มันเท่ากันทางฝั่งตัวอิลันเกลนะแต่อิลันเกลเป็นเกาะไงคุณ
ใช่ อืม
อันนี้แบบว่าแผ่นดินใหญ่
แผ่นดินใหญ่
นะครับ
นะครับ
มีน้ำอยู่หน่อยนึงถ้าถามว่าอยากเห็นวงไหนอยากเห็นวงซ้ายบนนะ
ซ้ายบนนะ หรือไม่ก็น่ะข้างบนแบบโอเอซิสข้างบนเลย ว่าจะไปเล่นกันยังไง
แต่เออมันก็เคยมีไงแต่ว่ามันติดขอบขอบโอเอซิสจงครับแบบติดเขาทางด้านซ้ายล่างของโอเอซิสนะฮะ
ครับ อืม มาผมอยู่ในช่วงของการ เอารถเอาอะไรกันไปนะครับผมเข้าเมืองฟาร์มกันนะครับ timing มิรามานี่ก็ต้องดูว่าจะมีเปิดกันไวหรือเปล่าแต่ตามปกติไม่ค่อยมีนะ
โอ้โหเดี๋ยวดูวงครับตามลายเครื่องบินเป๊ะครับ
อืม ครับ Water Treatment คุณเอวาเย่นะ
อืม
เนี่ยใครที่ลงโซนนั้นก็ชิวๆไว้ก่อนนะสุดสายก็เหนื่อยหน่อยในการเข้าวง
แหมทีมไทยเราสามทีมนี่ลง นอกวงกันทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
นอกหมดเลย <laughs> เออนะครับ
<coughs>
โซอาร์ผมตัดมาที่บูมอีสปอร์ตครับ
ต้องครับ
ก็เพิ่งจะลงได้เริ่มฟาร์มกันนั่นเองนะครับตอนนี้บูมอีสปอร์ตก็ถือว่าวิกฤตอยู่นะอยู่ที่แปดคะแนนครับ
อืม
อันดับที่สิบห้าเลยของวันแรกที่ลงเล่นกันนั่นเองครับ ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่
ต้องครับตัดภาพมาทางฝั่งของตัวซานมาตินครับ
ครับผม
ปกติตัวนี้ก็ชนนะ
อืม
โอ้ไล่ไปครับครับ
ครับ
ผมลืมแล้วว่าสัปดาห์แรกชนกับใครที่ซานมาติน
ในเมืองใช่ไหมแต่ตอนที่ผมมาก็เหมือนจะไม่ชนแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่เหรอเขาหลบไปเหรอ แต่
อืม
จำได้ว่าชนผู้ชมครับเนี่ยไงใครรู้ว่าพิมพ์ไว้แล้วก่อนแล้วกันทางฝั่งของตัวซานมาตินเนี่ย
ครับ
จำได้ว่าภาคสองวันชนสองวันเลย
อ่า น่าจะหลบแล้วมั้งอย่างนั้นนะครับผมโล่งๆไป
นะครับ เมล่าครับเฟสแคน
ครับ
พามาดีเซเวียครับ ไม่ผมนึกไม่ออกจะชนกับใครวะ
ดีเซเวียก็ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดคะแนนนะเกมที่แล้วก็ออกบูดเหมือนกัน นะครับผมก็ถือว่า ผิดคาดอยู่หลายทีมอยู่นะสำหรับสัปดาห์นี้
อ่า
เปิดมาวันแรกยังไม่ดีกันเท่าไหร่ครับโอ้โหแล้วอยู่ดัวแลนด์ ยังโยกร่มอยู่เลยครับ
ลอสเลโอเนียสครับ
เออ
คน เล่นเขารู้กัน
นะ
ว่าโอ้โห ดึงมาจาก อยากรู้จริงว่าพุ่งมาจากองศาไหนจริงๆคุณ
นั่นน่ะดิ ไกลจัดนะครับผม ลงมาก็เสีย timing ฟาร์มไปนะ แล้วก็ด้วยความที่วงไม่ได้อยู่ทางด้านล่างกับเขาด้วย
อืม ใช่ครับ
นะ ฟาร์มช้าแล้วก็ต้องขึ้นไปก็เข้าวงช้ากว่าเพื่อนด้วยฮะ
อ่าเช่นเดียวกันกับทางนี้ช่วงกันทางฝั่งตัวกีกแฟมครับ
ครับ
ครับกลับบ้านไปฟาร์มครับ
อืม เลือกที่จะ play safe นะ ฟาร์มเมืองประจำของตัวเองนะครับ ถัดมาที่ The Infinity ครับผม
ต้องครับ
อยู่นอกวงเหมือนกันนะสำหรับ Infin จากประเทศไทยนะครับ
แฮมอนเต้ตรงนี้ชมนะ ยังนิ่งๆอยู่ครับโลแกน
ครับผม เอาแล้วส่งอ้ามสไตล์ลงมาสลับเอาล็อบบี้พักนั่นเองครับผมเกมนี้ มีการสลับ line up เรื่อยๆอยู่นะ น่าจะหาจุดที่ลงตัวที่สุดอยู่ นะสำหรับอินฟินนะครับ
ต้องครับ แม่แล้วดูบัวเฟสแคนครับ move กันเร็วเหมือนกันครับ
ครับ
ยังคงเป็นชุด หลักนะ ออนเซนวินทอเรสโมเมนต์และเมล่าไม่รู้
ถูกต้องครับผม แต่ดูจากใน Player Cam แล้วนี่ฟรีวินนะ
อืม
ไม่ชัวร์ว่ามีอาการไม่สบายหรือเปล่า
ต้องครับผม
อันนี้แค่ดูจากตาเปล่าจากเราเอง
ดูจากดูจากแคสเจอร์เขานะ
เออ นะ
มีขวดน้ำมาถูหัวมีแบบว่าสั่งน้ำมันน้ำมูกนี้นะ
เออ นะ
นี่บอกครับหลายๆคนรวมถึงนักนักเอ่อผู้เล่นเอ้ยใช้คำว่าผู้ชมจากทางบ้านด้วย
ครับผม
รักษาสุขภาพกันและตอนนี้ที่ไม่ต้องรักษาคือเฟสแกกับเคนนี่นะโอ้โห
ก็ เออ
แล้วอ
พูดถึงปุ๊บมีโดนยิงเปิดมาเลยครับผม
ุ้ย ผ่านสองด่านแล้วขึ้นรถมอแมนมันเจ็บ
เอาเราไปติดอะไรเมื่อกี้ แต่น่าจะยังได้อยู่ครับผมมอแมน ไหลไปโอ้ย แล้วเขายิงตามคันที่ควันขึ้นแล้วลงมาปลอดภัยหรือเปล่า โอ้โห ไม่ปลอดภัยครับผม น็อกสองวันเซนกับเมล่า
เอ้ย
โดน damage ไปอีกแล้วเขามาแล้วฮะ
เกือบแล้ว
เต็มนายช่วงนี้เขากำลังบ้าเลือดด้วย
ต้องรับให้อยู่ครับใครได้น้องมาแล้วมองหน่อย
ตัดคันนี้ก่อนสักหนึ่ง เฮ้ย แต่เหมือนจะชุบคู่เลย หรือเปล่า
โอ้เต็มนายครับ
แต่มาแค่สาม
มอแมน แมน
แล้วเขาเห็นครับว่าจะเนตอยู่ตรงมุมบันได งานเข้าเลยครับเฟสแคลน
ไอ้ออนเซนไหนหนึ่งแล้ววินทอเลนลงมาเจอเดฟใส่อีกหนึ่งครับแล้ว โอ้โห
โอ้ยแล้ว
มาแมนสีข้างโผล่ครับ มีระเบิดมีอะไรปาทิ้งไว้ก่อน แล้วจะเอาแล้ววิ่งติดไฟจริงๆก็เบรกเวลาได้
อู้แต่เขาไม่ถึงน็อกดาวน์ครับผม แล้วนี่ไงมอร์แมนโดนเนตแทน
หมดหมดเลยครับโดเนตยัด
โอ้โห
โอ้ไปจอดรอครับ
ใช่ฮะ
ไม่ทันได้บอกท่านผู้ชมเลยว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยครับเฟซแกนไปก่อนแล้ว
ครับ โอ้โห ไปอย่างรวดเร็ว
โอ้ย
คือประเด็นเขาแสบจริงนะ เขารู้ว่าเหมือนเขา ยังไม่ได้ยิงมอร์แมนหรอกตอนแรก
ต้องครับ
รู้ว่าคันหน้าเนี่ยเลือด แบบว่าในส่วนของยานพาหนะเนี่ยโลจัดแล้ว
โหลใช่ครับ คือเห็นมุมไกลๆเนี่ยควันมันขึ้นแล้วชมครับ
ใช่ เลยลุมยัดเลย
แล้วไม่รู้ว่าไมกี้ไปอยู่มุมไหนเหมือนกันนะ
เออ
แกใส่รถระเบิดบึ้มพอถึงบ้านพอดีแล้วเรียบร้อยเลยครับเอาแล้ว
ถูกต้องครับ
บล็อกเกมมิ่งครับตรงซีนรถขาวเลยฮะ จานครับจานจาน
เอาบ้างเหรอ เห็นเคนนี่
จานครับจานครับผม นี่ ลืมเอา skin ออกครับผมแหม
นั่นน่ะสิฮะ อ่ะแล้วโนเมอร์ซี่ครับผมไปตัดน็อกดาวน์หน้าของล็อกกี้ได้ครับ
ต้องครับ
อาร์ อาร์ คิว เอาละถ้าเขาได้อีกสักหนึ่งน็อกนี่น่าจะเข้าเลยตาม step นะครับผม
เข้าล็อกเลยนะ
หรืออาจจะเข้าเลยแหละตอนนี้เข้าเลยฮะเอ็กซัสมาแล้ว
เออ
ดูให้เพื่อนครับ
ดูเขาจังหวะความเดินสูง
อุ้ยแล้วเหมือนมอฟรู้อะว่าเล่นยังไงอะ อาร์ คิว นะครับผมปล่อยเลย
เหมือนเรียนมา ตำราเดียวกันนะ แล้วดูครับไม่สนใจที่จะแบบเฮ้ย
ใช่ฮะ
กลับมาชุบหน่อยไหม
นั่นน่ะดิ
หรือว่าเขารู้ว่าแถวนี้คนแบบถ้ามีคนมายิงแถวนี้เพื่อจะเป็นทีมนี้อ่านี่ครับเช็คชื่อขึ้นแล้วฮะ
เรียบร้อย โอ้โหเหมือนแบบว่าชาวอินโดเขารู้กันไง
คนอินโดเขารู้กันเหรอ
เออแล้วผมแบบว่า
เออ
อาร์ อาร์ คิว เปิดหนึ่งน็อกเข้ามาแน่ไปดีกว่าโอ้โหเรื่องที่จะไม่ไปเสียตัวผู้เล่นเพิ่มครับผมออฟ
ต้องครับไม่ไปวอลแวร์เพิ่มนะพี่ชมฮะ
ถูกต้องครับผมยอมปล่อยไปนะ โอ้แต่ต้องยอมรับจริงๆเลยว่าวันนี้ อาร์ คิว เขาทำได้ดีจริงๆนะในส่วนของการเปิด first blood แรกหรือว่า kill feed ในช่วงต้นเกมเนี่ยมาตลอดครับ
ต้องครับตัดภาพมาทางฝั่งตัวเซอร์เซียเออฝั่งตัวโซนด้านล่างเรียบร้อยนะครับ
ครับผม นี่ก็ไม้ครับ ครบสี่คนนะตอนนี้กำลังไหลเข้าวงครับ ตัดมาที่เนฟโก้ครับ อาร์ อาร์ คิว ได้คิวแรกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับดอนเบรกดีม ยี่สิบเก้าคะแนนอันดับเจ็ดตอนนี้นะครับ
ต้องครับ
ไอเซนครับ
เหมือนเปิดตัวมาแรงเกมแรกแล้วก็ค่อยๆแผ่วไปเรื่อยๆนะ
ดอนเบรกดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม มาเกมแรกนะครับ
ตัดมาดูมุมนี้ทางฝั่งตัว Box Gaming ครับเป็น
ครับผม
อีกหนึ่งเกมที่ทำให้ตายตอนช่วงต้นเกมครับ
อืม
ตื่นเต้นมากสำหรับ Box Gaming
จริงนะมักจะโดนช่วงต้นเกมตลอด
ปกตินี่โอ้โหเช็คอินตลอดนะครับผม
นะ
ไม่ใช่พูดโดนทีมบ้าไม่เอานะ
นั่นน่ะสิครับผมแล้ววงโอ้โห้
โอ ย
ขวาเกือบขอบเก่าฮะ
ผมถามจริง
ไปติดเอวาซาห้าเฉยเลยแล้วกีกแฟมมาแบบเฉียบๆโอ้โล่งๆเลยฮะกีกแฟม
ผมอยากเห็นว่ามูต่อไปแต่ไปลงที่ตรงไหน
ต้องฮะ
เออ
แล้วบล็อกเกมมิ่งเราเพิ่งทักไปเมื่อกี้ว่าได้เล่นอยู่
ต้อง ยังไง
เจอวงออกขวาสุด
ไม่ต้องเล่น
เกือบเกือบสุดขอบนะตอนนี้
โอ้โหแล้วทีมนี้ครับจะรับทุกคันครับผู้ชมฮะ
ครับ มาสเตอร์อิชินะ ไหลไปครับผมโมสุแล้ว เหมือนควันจะเริ่มมา นี่เพิ่งด่านแรกครับผมยังอีกไกลเลยยังไม่ถึงวงโอ้โหยางแตก
เฮ้ยสะบัด
เอาแล้วดิ
อู้จะส่งตรงซินไปไล่ครับ
ครับ น่าจะต้องสโมกอยู่กับที่ให้เพื่อนมารับไว้ก่อนนะไม่งั้นคือ
อุ้ย
จังหวะจอดแต่ตรงติดเข้ามากับรถแรงแล้วก็ไปเลยแล้วชัวร์ไปได้หน้าของเจอร์ซี่ครับผม ตรงซินสะบัดโชว์เพื่อนไม่เหมือนกันครับผมบล็อกเกมมิ่งเอาอีกแล้ว
แล้วนี่ไง
โดนระเบิดน็อกดาวน์ไปนะแต่ว่าโกสุก็ไปได้มาเหมือนกันครับ
โอ้โห ถูกต้องครับไปพูดว่าเฮ้ย บล็อกเกมนี้ไม่โดนนะ
โดนเลย วงหนีเลย
อ่าลาโบกินี่ครับซาเชอร์ตี้ออกเกมไปหนึ่งครับโอ้โห
โอ้
อินฟินิตี้ของผม
ยังไงครับโกสุ เหมือนเพื่อนเนี่ยจะปล่อยแล้วนะแต่กลายเป็นว่ารถก็หมุนเหมือนกันครับผมเพื่อน นี่ตรงสินแต่ว่ายังไม่มีมุมไม่ซ้ำครับ เรียบร้อยครับเป็นเวสครับที่ได้หน้าของตรงซินไป
อู้แต่ โมโลท็อป
เผาสโมกนะ แต่เขาอยู่ข้างนอกครับ
เล่นปั่นหมุนปั่น
ครับ
แหมแล้วดูครับโกสุอยู่ระหว่างทางฝั่งตัวสองกองฟางคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห เนียนเลยนะมุมนี้
แม่ดูว่าขวัญเรียมนะนี้แอบหลังกองฟาง
แอบหลังกองฟางเหรอ
เออดูว่าพี่คลาว
แต่คือเนียนจัดนะต้องดูว่าจะเช็คสุดหรือเปล่าครับตัดมาที่ดอนเบรกดีมครับตอนนี้เข้าขอบวงทางด้านล่างมาแล้ว
อืม
เนี่ย แต่ จะว่าไป timing เกมนี้ก็ถือว่าไม่ได้เงียบนะ มีการปะทะอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วเคนนี่ไปสวนทางด้านของเวสครับผมเป็นเซมนายนะที่เข้ามาแจมเพิ่มครับผม โอ้แล้วตอนนี้เซมนายเขามีอยู่ในมือแล้วเนี่ยสี่ elim ด้วยกันนะเพิ่มไปอีกหนึ่ง
ต้องครับโอ้โหไปห้าอยู่กันแล้วทางฝั่งตัวบล็อกควงครับซัดมือหนาดครับน็อกหนึ่งครับ
ได้ ครับ
แม่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาครับ
โดนเลยแล้วโดนเก็บเลยเรียบร้อย
มือหนาด ไม่ต้องเล่นเลยฮะ
เมื่อ
วิกฤตจัด
โอ้เพิ่งจะลงมาครับ โดนตัดไปก่อนแล้วครับตัดมาที่มุมนี้ชอปเปอร์
แล้ว แม่นั่งรอครับโผล่เลยเมื่อไหร่โดนเมื่อนานครับชัปเปอร์บอก
ครับ
มาครับอาร์เจ
โกสุก็ยังอยู่ครับผมมุมนี้ แต่เจเนซิสเหมือนจะเริ่มขยับออกแล้วครับ มาสเตอร์อีชิโอ้โหแล้วติด เจอกับทางด้านของบ็อกเกมมิ่งครับผม
อุ้ยแล้ววงบีบผู้ชมครับอิชิ
ยังไง หรือจะเข้าวงแล้วแต่เฟสที่สองยังได้อยู่แล้วกำลัง จะอัปเดตเฟสสามแรงขึ้นไปอีกครับแล้วดีดกลับมาซ้าย
โอ้โห เอ้า
โอ้โห
โอ้โห แล้วเตียนดูเคนี่ให้แม่นผู้ชมฮะ
ครับ
ให้แบบเน้น
แล้วเพื่อนมาอีกหนึ่งแล้วโอ้โหเอาอยู่เลยครับผมเดทูเค
ๆมอบครับผม โอ้โหเพื่อนไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้ว
แม่ของ
นะฮะกลับแล้วบี้ก็กลับด้วยกัน
<laughs> นี่ฮะไปแล้วครับผมเจเนซิส อยู่อันดับที่หนึ่งนะตอนเริ่มเกมนี้ครับผมแต่เซมนายเขายิงเยอะจัดแซงไปแล้วครับ
ต้องครับ
และเจเนซิสจบแบบนี้เพอร์ใจวอตมีโอกาสแซงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เลฟโฟบอย
เดินมาลำเดินมาพันยาเดินมาไหว้ครูสักหน่อยเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ตัดมาโอริโย อ่ะปิดประตูเล่นยงครับไม่มีอะไรทำว่างครับผม
ปิดประตู <laughs> มันไม่มีคนยิงนะตรงนี้
เออ
โอ้แวะปิดซะหน่อย
อึกอักอึกอักครับผม
ตัดมาที่ดอนเบรกดีครับผมเย็น อยู่ใกล้ๆกับยูดูแลนด์เลยนะครับมุมนี้แต่ว่า
ครับ
น่าจะยังเล่นไปก่อนเพราะว่าเฟสที่สองเขายังอยู่ได้ครับมุมนี้ อ่ะ เทรดของกันไป ไอเซนะผมเอ็กโค โอ้โหเนี่ย
ว่าขวามือมีสีม่วงใกล้ๆรออยู่เหมือนกันผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
ขอบจังหวัดเส้นขวานี่ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นทางฝั่งตัวยูดูแลนนะ
ใช่ครับ
มาดูภาพโบโซอินฟินิตี้อุ
อ้ืม
ยเอาไปหนึ่งเมตรครับ
โอ้ย
ข้อหามาเล่นนอกบ้าน
ครับ โอ้แล้วเหมือนจะมุมนี้น่าจะเห็นยางรถของอินฟินด้วยครับ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนไม่ได้อยู่ตัด ยาวๆเพราะว่ามี อาร์ คิว เนี่ยเหมือนจะเข้ามาจากขวามือ ใช่ครับผม ตัดมาที่กิ๊กแฟมครับผมมิก้า โอ้เท่ากับว่ายูดูแลนนี่อยู่ระหว่างกลางนะ
อืม
เพราะฝั่งซ้ายเขาก็มีฝั่งขวาก็มีกิ๊กแฟมครับ
ต้องครับดูขนาบข้างอยู่เหมือนกันตัดภาพมาพวกนี้กีกแฟมครับ
ครับ
เฮ้ยนี่เป็นของตัวเฟิร์สออไดมิก้าสไนป์แล้วก็แดมรูทครับ
อืม นี่ฮะถ้ารอวงอีกสักนิดนึงเนี่ยเขาต้องเข้ามาครับผม
อืม
ออกจากตัวบ้านนะนี่ไงขยับแล้วฮะยูดูแลน จะโดนซ้ายขวาหรือเปล่าจากดอนเบรกดีมแล้วก็คิกแฟมครับ มิก้ามาแล้วดีได้ยินเสียงรถครับผมแล้วอ้าวควงไปได้หน้าของเฮกซัส แล้วจะเก็บแต่ว่ากระสุนหมด แล้วเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆนะ เลยเก็บไม่ได้ครับผม
โอ้
โอ้โหสามชุด
สามชุดครับก็จะลงครับควงครับใจจะขาด
แหมแล้วไม่มี option ครับผมมีแค่ molotov เท่านั้นครับผมโปรด smoke หลบไว้ก่อนแล้วยัมมี่ไปได้แลมโบกินี่แล้วเก็บออกจากเกมของดีเซเวีย เสียหนึ่งผู้เล่นเหมือนกันนะครับผม
อ๋อแล้วปล่อยให้ได้ชุบขึ้นมาทางฝั่งของตัว
ครับ
บล็อกเถียนแล้วดูครับวนตรงนี้อยู่มอสหาคิวมาแล้ว ไม่เป็นอาดิลุกครับซัดทางฝั่งตัวสไลด์น็อกหนึ่งครับจากกีกแฟม
ครับ เอาแล้วรีวายไปโดนคอจากโรสแมรี่ซึ่งตรงนี้กำลังโดนชาร์จอยู่ด้วยเรียบร้อยครับ
พังครับ
โอ้โหอยู่ติดกับมอฟแต่ไปโดนข้างนอกยิงน็อกอะแล้วปาดมามุมนี้เกือบจะได้สองครับผมไอแคร์นะได้เบสสิบเอ็ดไปแค่คนเดียวครับผมแล้วเพื่อนกำลังมาเติม ยังไงอัมสไตล์เสียเชอร์ตี้ไปแล้วด้วยครับ
มาดูอัมสไตล์เอ้าโห
มีคนยิงเบรกไว้ให้ครับ
โยรุยิงให้แล้วดูขวาสองคนตรงนี้จะขึ้นไปเล่นครับแล้วดูจังหวะโยกของโลแกนสุดท้ายไม่ไหวครับ หมดเลยครับผมถามจริง
โอ้ยฟินนะตอนนี้
โอ้โห ตัดผมไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะ
ทำไมครับ
ไม่มีทรงครับผมผู้ชม
โอ้โห
โอ้โนเวอร์
คะแนนออกไปตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับผมอินฟิน
ต้องครับ
หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับผม
ดูยังยังเล่นต่อยามี่ ขวาใกล้มีแล้วหัวมันโผล่แล้วมัน เดินบังพอดีผู้ชม
เอาละยังไง อาร์ คิว ได้เปรียบ
โดด
เดินต่อเนื่องแล้วปาดไปอีกหนึ่งเหลือแค่คนเดียวกำลัง reset เลือดอยู่แล้วปั๊มขึ้นมาเสร็จปุ๊บสวนหนึ่ง
เอ้า โอ้โห
แต่ไม่ไหวฮะ เขาไหลมาสามคนเลยฮะ
ผิวจริงครับผม
ต้องครับผม ยังได้ไปต่อตัดมาที่กีแฟมกีแฟมนอนหลบหินอยู่แล้วลุกขึ้นมาโดนป่าอีกทางนึงครับผมซ้ายมือแล้วเรียบร้อยซ้ำออกจากเกมไปแต่ว่าเพื่อนเขารอเทรดอยู่ยังไงเฟิร์สออร์ไดพยายามเก็บงานเอาแล้วครับอยู่ดูแลน สองสอง
แล้วดูเกมมีการคุกเนี่ยจากเฟิร์สมาแล้วดูโอริโยก็จะปาเหมือนกันครับผู้ชมครับ
ครับ
ยังยังอ้าวแล้ว โอ้โหหลอกครับฝั่งหนึ่งเปาจริงฝั่งหนึ่งหลอก
ถูกต้องฮะ
อยู่ดูบอกกลับดีกว่า
เฟิร์สออร์ได แล้วก็ไม่ได้ตามสุดนะสำหรับคิกแฟมครับถอยกลับมาเหมือนกัน ต้องเข้าวงทั้งคู่อะสำหรับสองทีม ยังไงฮะคิกแฟม ขึ้นรถแล้วฮะไปครับผม โอ้โหไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะกับไฟนี้ โอ้แล้วทางที่จะผ่านไปข้างหน้ามี บี เอ็น ครับผมซึ่งอยู่กันครบสี่คนเลย
ครับผม
นะครับ อ่าตัดมาได้สวยครับผมดีเซเวียต่อเลยข้างในคือแน่นจัดตอนนี้
เออ แน่นเอียดแน่นกันทุกมุมเฮ้ยแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไปนอนนอกบ้านครับแล้วขวาเปิด
เจอ ไม่โดนใครครับผม
โอ้พาราจินสวนหายครับก็เอาจริงนะเมื่อกี้แดงพุทลงมาเก่าเกินนะ
โอ้เวลาจิน ใช่อ่ะ
ลงแบบโล่งๆซัดชัวร์แบบโล่งๆแล้วตัวเองก็โดนแบบโล่งๆเหมือนกัน
แบบเห็น จริงเจอแบบพอเห็นแล้วอยากยิงก็ลงมายิงเลย
เออไม่ได้มีเหตุผลมารองรับอารมณ์อะไรทั้งสิ้น
โอ้แต่ว่า
ก็แค่เห็นไอ้ชัวไอ้ชัวนอนอย่างนี้ไม่ไหวนะเพื่อน
ครับ
นะครับผม
รัดเลยมาถึงอ่ะแล้วเนตของเฟิร์สออนไลน์ครับ แต่ไม่โดนครับผมมีอีกลูก จะได้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเขาจะปิดมุมหลบเนตแล้วล่ะแบบนี้นะครับ
แต่ดูครับยังไหลลงไปเล่นไม่ได้แล้ว
โอ้แบบนี้ งานเข้าแล้วครับผม คิกแฟม ลงคอนเดตเข้ามาในสโมกครับผมโดนไปอีกนะเหลือแค่ประมาณยี่สิบเท่านั้นครับ
โอ้โหรอดูมุมแกซูโนอ่ะขอไปเป็นซูเป็นโซอาร์ครับชื่อเก่าแม่
โซอาละ ย่อให้สั้นลงนะจะได้ง่ายขึ้น
เออ มาก่อนที่ซูโนอาร์ต
ครับ
นะครับผม
นี่ฮะดีเซเวียยังได้ไปต่อครับผมจากมุมนี้ อยู่ดูอะไรอันครับผมแฟลก
ครับผม
เห็นเหรอนะโอ้โหมองข้ามไปเจอโซอาครับ
แล้วเมื่อกี้ท่าเป้าแม่นเลยนะ
ถูกต้องครับ
เห็นอะไรอ่ะแล้ว
ฝั่งนู้นก็เห็นเหมือนกัน
เออเอาดิ
แล้วแปลว่าในสโมกก็โดนด้วย โดดหลบเนตมาแล้ววนกลับ แล้วโดดเลยสโมก แต่ว่าเขาปาไปหลังรถแล้วเรียบร้อยโอ้เฟิร์สออนไลน์กิ๊กแฟมจบไปเหมือนกันเกมนี้
โอ้โห หัวแดนเลยนะเมื่อกี้
ไม่ชัวร์มีกี่คิวนะ
ต้องครับแล้วดูครับเปอร์ซีจาเซมนาย
ครับ
ดอนเบรกดีมและอัลเตอร์อีโก้โอ้โหอัลเตอร์อีโก้ดูครับบ้านคู่ครับชมครับ
โอ้ แต่ว่าข้างบนก็เยอะเหมือนกันนะมีโอกาสอาจจะโดนช้าครับผมแต่ที่แน่ๆดอนเบรกดีมน่าจะค่อนข้างสบาย
อืม
อยู่ที่ว่าเซอร์เซียเนี่ยจะปะทะหรือเปล่านะครับผม เดเฟโก้ครับ
เพอร์เฟก โก้ครับชมครับ มาคิว
ตอนนี้มีอยู่สี่คิวในมือครับผมสำหรับ อาร์ คิว
ต้องครับ
แต่เหลือแค่สามคนนะกับการเข้าวงครับ
อ่าฮะ
แล้วคลีออน ขึ้นรถชิลเลยนะเมื่อกี้
เติมน้ำมันเติมน้ำมันอยู่หรือเปล่าพี่ โอ้แม็กซ์ครับ
ครับ
โอ้โหต้องรีบ comeback ยังไงทางฝั่งตัว วี เอ็น ครับชมฮะ จากแชมป์เก่าครับชมฮะ
ใช่ฮะ เป็นสัปดาห์แรกนะ กดเรื่อยๆครับผมแต่อยู่ดูฮะน่าจะยังลุกขึ้นมาไม่ได้ตอนนี้ครับ Box Gaming นะครับ เหลือกันอยู่สามคนนะข้างหน้าเป็น
อืม
อาร์ อาร์ คิว ซึ่งกำลังจะไหลเข้าวงแต่แบบนี้เขาได้เข้าไปก่อนอาจจะโดนดักนะ
เอ้าแล้วดูมอสขับวนมาเนินใกล้อย่างนี้
เฮ้ย คนเดียวเลยเหรอ
แม่มีรับสองดาบชมครับเมื่อกี้
เดฟโก้ยังไง ตามมาแล้วลงแล้วเขาเห็นหมดเลยนะแล้วโอริโอไปสวนโซวาจนได้ครับผมฝั่งตรงข้าม เนตไป
โอ้โหยังจะดื้อปลาเนี่ยมาแล้วขึ้นโอ้โหเจ็บ
บี บี เอส เฮ้ยแต่โดนสวนเจ็บกว่าครับผม แล้วก็ปั๊มยาต่อหน้าแบบนี้ก็เสร็จนะฮะเรียบร้อยมอสขึ้นมาปาด
โอ้แล้วดูมอสควักมาจังหวะโดนแล้วโดนโอ้โห
อุ้ย
ลุกมันไม่ถือปืนตัวไกลเลยถึงทางฝั่งตัว โนโมตี้ด้านหลังครับโอ้โหเกือบเหมือนกัน
ใช่ครับ เฮ้ยเอาแล้วดิเหมือนบล็อกจะได้หรือเปล่าแบบนี้แล้วเอ็กโคอะ
เอา แล้ว โอ้โหไปใส่เซอร์เซียหายหนึ่งแล้วดูมิกกับไมล์ออกเกมไปเลยจ้า
ใช่ครับผมเสียหนึ่งเหมือนกันสำหรับเซอร์เซียครับโซนข้างล่างแล้วเอ้า
เอา
ไม่โดนยิงมาจากอัลเตอร์อีโก้แล้วหายเลยครับ
โอ้โห ล้มพับเลยพี่ชมเมื่อกี้ฮะ
โอ้โห กำลังปั๊มยาเลย อาร์คิว
เออ
เดี๋ยวบอกไปก่อนแล้วมิเซอรี่ไปได้เบรกครับผมเก็บออกจากเกมเลยครับเพอร์ซิจาอีโวส โอ้โหเริ่มซัดกันดัวตอนนี้เป็นคิวแรกของเพอร์ซิจาอีโวสครับ
ต้องครับ แม่เราชัวร์จากดีเซเวียซัดทางฝั่งตัวสวัสดน็อกหนึ่งนะครับแล้วดู
ครับ
เร่งเครื่องขึ้นมาตัดภาพมาเนินต่ำกว่าครับวิกฤตแล้วทางฝั่งตัว บี เอ็น ครับ
อืม ชัวร์ผมดีเซเวียกลายเป็นพอโดนตีแล้วตีไม่แตกนี่ได้อยู่ยาวเลยฮะ
ห้องเดิมนะครับห้องที่ชัวร์เรานอกบ้านนั่นแหละ
ห้องเดิม <laughs> ไม่ต้องขยับต่อไปไหน
เออนะฮะ
นะครับผม อัลเตอร์อีโก้ยังอยู่ครบสี่แล้วโรสแมรี่ฮะไปได้โยรุครับ
แต่ผม
แล้วโล่งๆแบบนี้น่าจะเก็บได้มีปัญหาอะไรนะเอ้าแต่ผมไปสวนทางด้านโบเรโต้ครับ น็อกดาวน์ไปแล้วเก็บได้ไหมเนินปิดพอดีรีเซ็ตได้
โอ้โหแล้วดูลากมาไกลจากโบโบโฮมุมนี้ครับตัดมาเคออน โยนเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยหลังมา ต้องหลบก่อน
วิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทันใช่ไหม
ครับเอ้า
โอ้โห
แล้วเนตที่ปาไปเมื่อกี้ก่อนวิ่งกลับมาได้ด้วยฮะ
ดูถ้าไปจะปั้งเตะปากเลยสามผู้ชมฮะ
โอ้พอเหมือนแบบ
เอ้ยเอาไปเถอะ
ขว้างตอนโดนยิงพอดีอะแล้ววนกลับ
เออ
โอ้แต่ได้ครับ
มาดูครับเอาบอกเฮ้ยเพื่อนชิลฝั่งตรงข้ามฟุก
<laughs> โอ้นี่ฮะเหมือนยังไม่รู้ด้วยนะว่าขว้างไปบริเวณตรงไหนตำแหน่งเดิมแล้วโอ้โหเพอร์ซิใจโว
แม่ กลางกว่านี้ไม่มีแล้ว
อร่อยเฉย โอ้ แล้ว
กลางแบบกลางกลางคุณผู้ชมฮะ
จริง
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ต่อจะมาขึ้นมาแล้วช็อปเปอร์
ครับ
พุ่งเข้าใส่ทางฝั่งอ้าวแล้วเอ็กโคโดนไปก่อนนอนเบรกดรีม
ครับผม
ให้เป็นเดฟน็อกกันไปแล้วดูครับ
เฮ้ยเรามากับรถคันเดิมคู่ใจ
เออแล้วสีส้มดิ แล้วดูรถสีส้มจะช่วยได้หรือเปล่า ยังเหนียวอยู่ครับตรงนี้
ครับ ยังไงจิมมี่ รอล็อกอยู่ครับผมมุมนี้ร้อนเบรกดีมก็ห้ามแตะเหมือนกันนะส่วนเซอร์เซียต้องตีให้ได้เพื่อจะได้พื้นที่เล่นต่อครับ ผมว่าไปได้โบโบโฮน็อกดาวน์ไปแล้วคลีออนสวนทางด้านของออกต้าไปยังไงเก็บไหลตายออกไปแล้วคลีออนโดนปิดเหมือนกันครับ
โอ้โห สองคนของทางฝั่งตัวอาร์เธอร์อีโก้เองก็ยังเหนียวอยู่เหมือนเคยคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วอีกสักพักหนึ่งคุณผู้ชมครับวงจะเข้าถึงเจ็ดแล้วเนตลงมาจากไอเซนครับ บายดิ้งเกิดลงมาโดนช็อปเปอร์แบบงงๆเหมือนกัน
พอดีคำเลยนะ แล้วจะเนตสวนคืนไป
ปลาสวยไง หูแล้วขวาอ้อมล่างสับมาเออโดนสองหนึ่ง
โอ้โห
ได้มาหนึ่ง
เรียบร้อยฮะ
พังครับส่งสอง คิดสองครับเซอร์เซีย
ใช่ครับผม ไหลเข้ามาชิดแบบรวดเร็วนะแต่ว่าเซอร์เซียยังเหลือตัวผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับผมซึ่งเหมือนจะไหลเข้าวงไปก่อนนะ
ต้องครับ
ไม่ได้เข้ามา fight ด้วยครับผมแล้วแฟลกครับปิดในหน้าของชัวร์ออกจากเกมไปไอจีเอ้าไปโดนโกสูแบบนี้
หมดเลยหรือเปล่า
เซอร์เซียหมดเลย
หมดแล้วครับจบอันดับเก้าไป
อู้ยังไม่อีกนิดนึงอันดับหนึ่งนะได้ rank point แล้วครับ
ต้องครับ ขึ้น scope เช็คกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วดูด้านล่างครับอะไรว่าแน่นๆแล้วจะโงกลงมาดูเจอหัวลิ้ม
ครับ อุ้ยแล้วกดหัวเน้นๆแต่ว่าแม่
ๆไม่พอเรื่องครับ
ผ่านไปนิดเดียวเนี่ยตามหรือเปล่าอ้าวเสร็จพาราจินเลยครับผมมาได้สองแต้มครับผมก่อนจะโดนปิดออกไปฮะ บี เอ็น จบอันดับที่แปดมีหนึ่งอีลิงครับผม อยู่ดัวแลนยังอยู่ต่อได้ครับผมดีเซเวียตามออกไปอันดับเจ็ดมีสี่อีลิมครับ
เอา ต้องครับ แม่อาจารย์ตัดภาพมาทางฝั่งตัวบ็อกซ์เกมมิ่งยังเป็นอยู่นี้ใช่ไหม
ครับ
อยู่กันสองคนแล้วดูทางฝั่งตัว แม่ไมกี้ได้ควงออกไปหนึ่งครับ
อืม ยังไงเทียทูเค หลบสโมกมาก่อนแล้วผมว่าฝั่งตรงข้ามนี่เขายิงฟรีเหลือเกินลงลงมาแล้วหุ้ยไอเซน
อุ้ย ข้ามฝั่งอย่างไกลแล้ว double knock จากไอเซนชมนะ
เหลือเชื่อจัดแล้วพยายามเก็บหาผมจากเซมนาย โอ้จากเหลือสี่คนนะกลายเป็นว่าเพื่อนมาไม่ถึงครับผม
ต้องครับ โอ้โห
ไปเสียสองก่อนระหว่างทางครับผมห้าอีลิมไปแล้วครับ
เจอเดินหินกินคนตรงนี้ชมฮะ เรียบร้อยครับ
โอ้โห เสียสองครับผมไม่คุ้มเท่าไหร่สำหรับมูฟนี้ของเซมนายครับ
ต้องฮะ
เอาฮะได้พื้นที่ไฮกราวอยู่ครับผม พอเขากันอยู่นี่ก็เล่นฟรีแน่นอนนะทางด้านล่างตอนนี้
อ่าฮะ
โอ้ใจโวตนี่คือชิลจัด แต่ว่าก็จะไม่ได้ในส่วนของคิวนะเขาไฟกันข้างบนหมดครับ
ต้องครับ แม่ต้องทำตัวแบบเจียมเจียมไปก่อนไงรอคนแบบไม่มาเพิ่งค่อยออกไปอาละวาด
นะ ถูกต้องแล้วโรสแมรี่ไปจุกหน้าของไอเซนน็อกดาวน์ไปครับผมโบเลโต้
นะฮะ
พยายามจะหามุมซ้ำครับผมแต่เนินปิด ยังไงโดนสวนคืนมาแต่ว่า damage ไปเข้าตัวรถครับผมแล้ววงอัปเดตยังคงเสริมให้กับทางด้านของโบซิชัยโวครับ ไม่ต้องขยับต่อครับผม อ่ารับเบรกดีม
โอ้โห หกทีมสิบแปดชีวิตช่วงครับ
ครับ ออเตอร์อีโก้ ยังไงฮะจะลงหรือเปล่าขึ้นรถมาแล้วด้วยครับ
แล้ววนเข้าสโมกสองลูกมาแล้วครับมีแค่รถ กับลูกกระสุนแล้วดูหายไปหนึ่งจากฝั่งโซลินครับได้ออกต้าไป
โอ้ แล้วซ้ำอย่างรวดเร็ว
แล้วพยายามกดเป้ามา เอ เค ของเลนเฟสกดไม่ลง
เลือกที่จะมาเล่นบริเวณก้อนหินฝั่งตรงข้ามบ้านของบริชัยโวลครับซึ่งเหมือนระยะนี้เนตจะถึงนะ
แล้วมันได้ลุ้นโอ้โห
โอ้โหหารกันแล้วครับแต่ว่าเลือดยังเยอะอยู่ตอนแรก อีกหนึ่งลูกตามไปคิวฟีดยังไม่มาผมไม่น็อก ทางด้านบนก็น็อกดาวน์ไปเหมือนกันครับผมโกสุครับผม
ต้องครับ
ยังไงอยู่ดูแลนซ์ เหมือนจะยังไม่เดินสุดนะซึ่งเขาต้องเข้าวงเหมือนกันครับผม
ครับ โอ้แล้วเคาะขาเคาะขาเคาะ
เออเพิ่งจะขึ้นมา
รีโยเอาจนได้จังหวะนี้เอามาจากพื้นผู้ชมฮะ
<laughs> น็อกไปอีกหนึ่งรอบแล้วเอาว่า กดใส่ยูดูครับผมมุมนี้ โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะถ้ายูดูมาเล่นที่ขอครับผมแล้วนี่ไงเขารออยู่แล้วผมโรสแมรี่ตัดไปแต่จิมมี่ไปได้โอริโอแล้วเย็นไปคิวสติลมาได้ครับผมแล้วโกสู่ไหลตายเป็นตบให้กับโอริโอมิสเซอรี่ไปปิด ที เอ็น ทู เค ครับบ็อกซ์เกมมิ่งโอ้เกมนี้เจ็ดอีลิมนะ
ดับหก ก็ถูกต้องครับวันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วไหลลงมา
จ้าเอ๋
ลุกมาโอ้โหใส่กับแฟก ตี
โอ้ยระยะมันไกลไปหน่อยอะ ดี บีเอส
แฟกให้หกเม็ดครับไม่พอจะ
ครับ
แล้ว ผมเนตโอ้โห
อุ้ย
หันสองใช่ไหม
อีกลูกหรือเปล่ามุมเดิม
แม่
รออยู่ฮะง้างเนตมาลูกนี้ โอเลโต้ อุ้ยโดนหน่อย
บางๆใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย
ๆโมโลท็อป เฮ้ยโมโลท็อปลูกนี้โอ้โหแต่เป็นเย็นครับผมยิงมาอีกทางแต่โมโลท็อปกำลังจะเผาเป็นคิวหรือเปล่าไม่ได้ด้วยครับผมเป็นเย็นได้เหมือนเดิม
โอ้โห เป๊ะครับ
พยายามเอารถติดอยู่ครับผมเพราะว่ามุมของน้องเบรกดีมเนี่ยเป็น high ground นะแล้วเขาเห็นหมดครับ
โอ้โห
เอาจนได้ครับผมแท็กซี่ แต่ได้คิวไหม อ่ายังได้อยู่ครับผมเป็นเอาว่าครับ
เดี๋ยวดูครับโรสแมรี่ครับนอนอยู่หลังแล้วอัลเตอร์อีโก้
ครับ
จะเล่นยังไงครับเพลงนี้ครับ
ต้องครับผม ค่อนข้างยากนะอย่างน้อยๆแล้วยื้อให้ได้สัก
แม่
top สาม top สองน่าจะคุ้มสุดแล้วฮะโรสแมรี่
ขวาเนี่ยสองครับบนเนี่ยสามล่างเนี่ยสี่
ครับ
โอ้โห
โอ้นี่ก็เนียนเหมือนกันนะแต่ว่าหลุมข้างหน้าเนี่ยยังอยู่ในวงครับ เป็นโรสแมรี่ที่ต้องขยับคนเดียวนะแบบนี้ จิมมี่ครับ
เพราะเพราะ เรียบร้อยครับเด็ดไม่มีทางเลือกจริงๆครับ
โอ้โห ครับ จะตามทางด้านของแทมไปแต่ว่าไม่ถึงครับผม แต่เรียบร้อยฮะโดนสามใบรถเบรกดี เฮ้ย สิบอีลิมนะ
อู้แล้วแขนโผล่ แซม แซมกับไอซีครับ
ครับ
โดนสโมสักหน่อย
ปักซี่ รออยู่ครับตอนนี้วงมาแล้วรถรถแมรี่ เหมือนจะปั๊มยาสู้กับวงนะ
ครับแง้มแง้ม
เนี่ยวงบีบเรื่อยๆครับ
แล้ว
ไม่ทันนะเรียบร้อยไม่ให้แต้มด้วยนะเคี่ยวจัดเลย
ต้องครับ
ตีริมนะจบอันดับที่สี่ครับผมออเตอร์อีโก้ เฮ้ยแล้วดอนเบรกดีนะ พอทักว่าจากเกมแรกแล้วเงียบๆไปนะ
อืม
กลับมาเลย
อาราว่าอะไรเกม
อาราว่าแล้วดิ แต่ว่าอย่าลืมครับยังเหลือเพอร์ซิจายโวทางด้านล่างด้วยนะครับ
อืม
สี่ต่อสี่วงที่เก้าครับ
อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมก็ได้ชมฮะ
อืม ประเด็นนั้นน่าดอนเบรกดีนี่น่าจะอยากขยับลงมาแหละแต่ว่ายังติด เซมนายเนี่ยนะฮะ แล้วติดจริงๆด้วย เลยยังเหนียวอยู่ ยังไงฮะ
แสดงอยู่แล้วห้องเล็กๆโอ้โหยังไม่ล่วงคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห อีกแค่นัดเดียวครับ คือถ้าไหลไปเอาเนินข้างล่างตรงข้างหน้าก่อนนี่น่าจะ ได้เปรียบเพอร์ซิใจโวสครับ แต่ว่าไปติดอยู่กับเซมนาย
เหมือนจะเปลี่ยนลงมาเล่นชุดที่ใหม่ครับ
ครับ
ข้ามไปไม่เจอใครเลยพี่แล้วมุมนี้ โอ้โหไม่ไหวครับแถม
เรียบร้อย ปิดจนได้ครับผมแต่นี่ฮะมิสเซอรี่ไปได้เย็นก่อนนะเขามีโอกาสเซต ยังไงเดินตามมาไอเซนเอ็กโคเจ็บจัดแล้วโดนสวนมาจากเลสเฟส
หมดหนึ่งหมดสอง ลูกสองลูกสองของฟักซี่เอาไปติดเล่น
เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อยเพอร์ซิจาอีโว
เพอร์ซิจาอีวอส